สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stock News Update ช่วง Pre-Open Report นะคะ เช้าวันนี้พบกันวันจันทร์ที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2568 อยู่กับดิฉันอารียานันท์ สัทธรรมสกุลค่ะ เริ่มต้นเช้าวันนี้นะคะ เปิดทำการวันแรกของตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบดูภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศกันก่อนนะคะ โดยเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ตลาดหุ้นของยุโรปก็ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น โดยฟื้นตัวขึ้นจากระดับต่ำสุดในรอบกว่า 3 สัปดาห์ ซึ่งได้แรงหนุนจากหุ้นกลุ่มการเงินและกลุ่มอุตสาหกรรมค่ะ ส่งผลให้ดัชนี DAX ตลาดหุ้นเยอรมันปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.87% ดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศส ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.97% และดัชนีฟุตซี่100 ตลาดหุ้นลอนดอน ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.77% ค่ะ เช่นเดียวกับความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นนิวยอร์กนะคะ เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาดัชนีหลักทั้ง 3 ดัชนีปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น หลังข้อมูลเงินเฟ้อเป็นไปตามคาด ขณะที่นักลงทุนก็ประเมินระหว่างสัญญาเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งขึ้น กับความคาดหวังกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมนะคะ ส่งผลให้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ค่ะ ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.65% ดัชนี S&P 500 ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.59% และดัชนี NASDAQ ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.44% ค่ะ จากภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะ ไปอัปเดตกันต่อที่ความเคลื่อนไหวของตลาด commodity ค่ะ โดยราคาน้ำมันดิบดูไบนะคะ เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.69% ปิดที่ระดับ 67.64 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ ขณะที่ราคาถ่านหินนิวคาสเซิลนะคะ เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาราคาปิดปรับตัวลดลง 0.1% ลงมาปิดที่ระดับ 103.75 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันค่ะ ส่วนค่าการกลั่นนะคะ ราคาปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 15.45% ก็ปิดที่ระดับ 5.83 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ ไปดูสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำกันบ้างนะคะ เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาราคาทองคำในตลาดโคเมกปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 37.9 ดอลลาร์ หรือว่า 1.01% ค่ะ ปิดที่ 3,809 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยส์ออนนะคะ ราคาทองปรับเพิ่มขึ้นหลังจากข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐออกมาตามคาด ซึ่งก็ตอกย้ำความเชื่อมั่นนะคะว่าเฟดอาจยังคงเดินหน้าลดดอกเบี้ยต่อไปในปีนี้ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทไทยค่ะเช้านี้เปิดตลาดอยู่ที่ 32 บาท 25 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็ใกล้เคียงกับราคาปิดตลาดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา 32 บาท 27 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ คุณผู้ชมที่ลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลโดยเฉพาะกับเหรียญบิตคอยน์นะคะสำรวจดูราคาบิตคอยน์เช้านี้ค่ะอยู่ที่ 3,614,992 บาท ซึ่งใน 24 ชั่วโมง ปรับตัวเพิ่มขึ้น 2.67% ค่ะ อัปเดตภาพรวมตลาดทั่วโลกกันไปแล้วนะคะ กลับมาดูสรุปภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นไทยบ้านเรากันบ้างนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาส่งท้ายสัปดาห์ค่ะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็พลิกกลับมาปิดในแดนลบนะคะ โดยดัชนีนั้นปิดที่ 1,278.74 จุดค่ะ ติดลบไป 9.52 จุด หรือว่า 0.74% ขณะที่ดูมูลค่าการซื้อขายของเมื่อวันศุกร์นะคะ 36,245,780,000 บาทค่ะ โดย 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะคะ อันดับที่ 1 เดลต้าค่ะ ปิดตลาดที่ 157 บาท 50 สตางค์ ปรับลดลง 7 บาท 50 สตางค์ มูลค่าการซื้อขาย 2,903 ล้านบาท อันดับที่ 2 PTT นะคะ ราคาไม่เปลี่ยนแปลงปิดตลาดที่ 33 บาท 25 สตางค์ มูลค่าการซื้อขาย 1,968 ล้านบาท ตามมาด้วยอันดับที่ 3 KBank ค่ะ ปิดตลาดที่ 166 บาท ปรับลดลง 50 สตางค์ มูลค่าการซื้อขาย 1,658 ล้านบาท อันดับที่ 4 True นะคะ ราคาไม่เปลี่ยนแปลงปิดตลาดที่ 10 บาท 50 สตางค์ มูลค่าการซื้อขาย 1,568 ล้านบาท และอันดับที่ 5 Advance ค่ะ ปรับลดลง 1 บาท ลงมาปิดที่ 290 บาท มูลค่าการซื้อขายกว่า 1,168 ล้านบาทค่ะ ไปดูปริมาณการซื้อขายรายกลุ่มนักลงทุนกันบ้างนะคะ เมื่อวันศุกร์นั้นดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดในแดนลบ มาจากการขายของนักลงทุนต่างประเทศค่ะ ขายสุทธิ 914,330,000 บาท ส่วนนักลงทุนในประเทศนะคะ ก็ซื้อสุทธิ 453 ล้าน6แสนบาท เช่นเดียวกับบัญชีบริษัทหลักทรัพย์ค่ะ ซื้อสุทธิ 307 ล้าน4แสน6หมื่นบาท และสถาบันในประเทศก็ซื้อสุทธิด้วยนะคะ 153 ล้าน2แสน8หมื่นบาทค่ะ ส่วนการซื้อขายผ่านโปรแกรมเทรดดิ้งนะคะพบว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานั้นขายสุทธิ 1,507 ล้าน8แสน7หมื่นบาท คิดเป็นสัดส่วน 40.41% ของปริมาณการซื้อขายทั้งตลาดค่ะ และถ้าเราไปแยกย่อยดูรายหุ้นที่ใช้โปรแกรมเทรดดิ้งซื้อขายสูงสุด 5 อันดับแรกนะคะ ได้แก่หุ้น OR PRM ITC Master และ TMG ค่ะ ภาพรวมตลาดหุ้นไทยส่งท้ายสัปดาห์นะคะดัชนีนั้นปรับตัวอ่อนตัวลงเนื่องจากว่าไร้ปัจจัยใหม่ๆเข้ามาขับเคลื่อนโดยดัชนีนั้นได้รับแรงกดดันจากการปรับตัวลงของหุ้นเดลต้าที่ถ่วงตลาดนะคะส่วนแนวโน้มทิศทางการลงทุนในสัปดาห์นี้นักวิเคราะห์ประเมินนะคะว่าดัชนีนั้นจะแกว่งผันผวนเพื่อรอติดตามการแถลงนโยบายของรัฐบาลในวันนี้ซึ่งหากว่าไม่มีนโยบายใหม่ที่มีผลเชิงบวกต่อตลาดก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรต่อไปได้นะคะโดยให้กรอบแนวรับไว้ 1,268 ถึง 1,275 จุด ส่วนแนวต้านนั้นอยู่ที่ 1,283 ถึง 1,290 จุดค่ะมาถึงช่วงนี้นะคะมาดูหุ้นเด่นประเด็นข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้กันค่ะปตท.ปั๊ม Infra Asset ลุ้น Q3 กำไร 35,000 ล้าน ไทยออยล์ PTTGC โครงสร้างทุนแกร่ง JP Morgan อัปเกรดยกกลุ่มปตท.พลิกเกมปรับโครงสร้างครั้งใหญ่คงกระพันอินทรแจ้งประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ปตท.เดินหน้า Asset เขย่าขวดสินทรัพย์ PTTGC ไทยออยล์ส่ง PTT Tank เป็นเรือธง Infrastructure เข้าซื้อสินทรัพย์ PTTGC และเช่าสินทรัพย์จากไทยออยล์มาบริหารสร้างมูลค่าเพิ่มเปลี่ยนโฉมธุรกิจปตท.ลดภาระหนี้รักษาเครดิตกลุ่มปิโตรเคมีฝากไทยออยล์รับเงินสดเสริมสภาพคล่อง 18,000 ล้าน ส่วน PTTGC บันทึก 9,000 ล้าน ขณะ JP Morgan มองบวกอัพราคาเป้าหมายยกกลุ่มจับตางบ PTT ไตรมาส 3 ทะลุ 35,000 ล้านบาท ราคาเป้าหมาย 37 บาท กัฟทุ่ม 1.57 หมื่นล้าน ปักธงวินฟาร์ม 286 เมกะวัตต์ กัฟจะเต็ม 15,700 ล้านบาท ลุยก่อสร้างวินฟาร์ม 4 โครงการรวด กำลังผลิตรวม 286 เมกะวัตต์ กำหนด COD ปี 70 ค่าไฟ Feed-in Tariff ที่ 3.10 บาทต่อหน่วย ล่าสุดเซ็นสัญญาโกวิลผู้นำระดับโลกด้านพลังงานลมครบวงจร ออกแบบกังหันลม ขยายการลงทุนพลังงานหมุนเวียนต่อเนื่อง โบรกเกอร์ให้ราคาเป้าเฉลี่ย 62 บาท 97 สตางค์ upside 44.76% อนุทินข้ามช็อตนโยบายวางรากฐานรัฐบาลหน้านายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลเริ่มแถลงนโยบายวันนี้ยึด 4 เดือน 4 ภารกิจหลักพร้อมวางฐานรัฐบาลชุดต่อไปเข้ามาสานต่อขณะบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีเผยแถลงนโยบายรัฐบาลอนุทินชูกลุ่มค้าปลีกการเงินรับผลบวกอาทิ CPALL CP Extra KTC สวัสดิ์ดูโฮมโกลบอลด้านชวินดาหารรัตนกูลนายกสมาคมบริษัทจัดการลงทุนเผยนักลงทุนสถาบันสู่ฮกทีมเศรษฐกิจพร้อมมองบวกตลาดหุ้นไทยคาดสิ้นปีนี้ดัชนี 1,350 จุดชนินลอยลำคุมบอร์ดมติผู้ถือหุ้นดุสิตไม่ปลดที่ประชุมผู้ถือหุ้นดุสิตไม่อนุมัติถอดถอนชนินโทนวนิกพ้นกรรมการพร้อมเลื่อนวาระตั้งกรรมการใหม่เปลี่ยนแปลงอำนาจกรรมการไป 4 ธันวาคมฝาก CPN ปฏิเสธข่าวการแทรกแซงดุสิตธานี MGC ขนทัพรถยนต์จัดงานใหญ่แห่งปีปั๊มยอดขาย 300 คัน MGC เตรียมจัดงานใหญ่ประจำปี MGC Asia Mobility Expo 2025 ยกทัพยนตรกรรมในเครือมากกว่า 40 รุ่น ภายใต้ 11 แบรนด์ มูลค่ากว่า 250 ล้าน มาจัดแสดงวันที่ 9-13 ตุลาคมนี้ ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอน ตั้งเป้ายอดขาย 300 คัน พร้อมเปิดตัวรถยนต์ใหม่ ส่งซิกครึ่งปีหลังโชว์ออเดอร์ยอดขาย XPeng และ Zeekr ทะลุ 1,000 คัน ส่งมอบไตรมาส 4 หนุนรายได้ปีนี้ 25,000 ล้าน เติบโต 10% รายละเอียดของข่าวทั้งหมดนะคะ คุณผู้ชมรอติดตามได้ในรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดรายการถัดไปทาง YouTube ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ 9:15 น.เป็นต้นไปนะคะ ส่วนช่วงนี้ค่ะหมดเวลาของรายการ Stock News Update ช่วง Pre-Open Report แล้วนะคะ ดิฉันพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ข่าวหุ้นTV Online กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน